อัปเดตพยากรณ์อากาศภาคอีสานช่วงบ่ายมื้อนี้เนาะจ้ะเนาะมาเบิ่งกันเลยว่ามีเรดาร์อยู่ไสก่อนอื่นแอดมินขออัปเดตพยากรณ์อากาศวันที่ ยี่สิบเอ็ด ไปจนฮอดวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม หกหก ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ อัปเดตพยากรณ์อากาศล่วงหน้า ยี่สิบเอ็ด ฮอด ยี่สิบสาม ตุลาคม หกหก บริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นกำลังปานกลางอีกรอบหนึ่งจากประเทศจีนสิแผ่ลงมาปกคลุมประเทศไทยตอนบนและทะเลจีนใต้ ลักษณะเช่นนี้ก็สิส่งผลให้ภาคอีสานเน้นในส่วนของอีสานตอนล่างมีฝนฟ้าคะนองกับมีลมกระโชกแรงบางแห่งบางพื้นที่ในช่วงแรกหลังจากนั้นฝนกะจะลดลงเดี๋ยวแอดมินก็จะเช็คเรดาร์ประกอบให้ฟังอีกเทื่อนึงค่ะสำหรับอัปเดตพยากรณ์อากาศล่าสุดมื้อนี้ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม หกหก ช่วงบ่ายภาคอีสานจะมีฝนฟ้าคะนองร้อยละยี่สิบของพื้นที่เน้นโคราชบุรีรัมย์สุรินทร์ศรีสะเกษและก็อุบลราชธานีลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็วลมอยู่ที่ สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงสำหรับเรดาร์ล่าสุดช่วงบ่ายตรวจพบกลุ่มฝนอ่อนถึงปานกลางอยู่ที่อำเภอสนมอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์และกะสปป.ลาวจากคลิปนี้แอดมินลาไปแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ